ร่วมเช็คอินโดยน้ำดื่มสิงห์
あなたの背中で
โอ้ยน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิอันนี้ก็ signature อันนี้ก็ best seller อันนี้ก็ cheese lover อันนี้ก็น่าทานอันนี้ก็น่าทานอันนี้ก็น่าทานฮะ
โอ้โห เดี๋ยวครับพี่จอยครับ เพลินไปแล้วหรือเปล่าครับนี่เจอเค้กนี่แบบไม่มีสมาธิเลยนะครับ
เพราะจริงๆดิมันน่าทานมากเลยอ่ะ
<laughs> พี่จอยอย่าลืมวันนี้เรามาร้านกาแฟ
โอเคเราต้องโฟกัสที่กาแฟนะคะโดยเฉพาะต้องบอกว่าที่นี่นะคะที่ดอยช้างค่ะสาขาอโศกนะคะเขาก็จะค่อนข้างที่จะพิถีพิถันในการเลือกเมล็ดกาแฟระดับพรีเมียมเท่านั้นเลยนะคะที่จะมาให้ทานกัน
<laughs> ครับ ใช่ครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นร้านสาขาใหม่แล้วก็เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดของดอยช้างด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่ารายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเราไปคุยกับคุณแพรวดีกว่าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณแพรว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยหอมมากเลยอะถามคุณแพรวดีกว่าค่ะว่ากาแฟดอยช้างเนี่ยเขามีจุดเด่นยังไงถึงได้ทำให้คนที่หลงรักในการดื่มกาแฟเนี่ยหลงรักกาแฟดอยช้าง
สวัสดี
ใช่
คือถ้าเป็นกาแฟดอยช้างของที่ยโสนะคะเราใช้เมล็ดที่เป็น peaberry organic คือเมล็ดกาแฟที่เป็นเมล็ดผลเดียว ในฤดูกาลหนึ่งของการเก็บกาแฟเนี่ยจะได้แค่ประมาณ
อืม
7-8% เท่านั้น
โอ้น้อยมาก
ใช่ค่ะ มันเหมือนเมล็ดที่คัดออกมาแล้วแล้วถ้าเวลาเราดื่มเข้าไปมันจะนุ่มมากแล้วคือตัวนี้เป็นออร์แกนิกด้วย
อย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้ยดีจังเลยอะ
ที่ได้รางวัลของ USDA มาค่ะ
ค่ะ
ที่นี่มี signature อะไรเป็นเมนูครับ
คือถ้าเป็น signature drink ที่อยากให้ทุกคนลองคือตัว cold brew ค่ะ
ไปดูที่เครื่องได้ไหมอะคะขอไปดูในเครื่องได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่ใช่ไหมคะที่คุณลาพูดถึง cold brew
ตัวนี้เลยตัว cold brew เนี้ยเราชงด้วยน้ำเย็นนะคะ
อะไรอะ
ปกติแล้วถ้าเราใช้น้ำร้อนในการชงกาแฟเนี่ยแก๊สในกาแฟมันจะกระตุ้นออกมาแบบค่อนข้างที่จะเร็ว ถ้าเราใช้น้ำเย็นกระตุ้นลงมา มันจะช้าทำให้เวลาที่ออกไปร้านกาแฟเนี่ยรสชาติมันจะชัดแล้วกลิ่นก็จะหอม
อืม
ระยะเวลาการทำตรงนี้ประมาณ 8-12 ชั่วโมง
โอ้โห
แล้วก็ต้องเอาไปแช่เพิ่มอีก
กี่ชั่วโมงคะ
ก็รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ
รวมๆคือถ้า
20-24 ชั่วโมง
เออ
เรามากินกาแฟที่นี่เราต้องนั่งรอ20ชั่วโมง
เอออย่างนั้นหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ คือทางเรานี่มี standby ไว้แล้วค่ะถ้าลูกค้ามาเราพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันสองแก้วแล้วก็เอาเค้กด้วยงั้นฝากคุณแพรวด้วยค่ะ
ได้ค่ะได้เลย
ได้ครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ เป็นไงครับผมว่า กาแฟเขาค่อนข้างเข้มข้น
นะแล้วกลิ่นมันจะชัดมากอย่างที่เขาบอกว่าเขาใช้น้ำเย็นในการที่แบบว่ากลั่นออกมาเนาะ
ครับมันก็ได้กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของมัน
ครับ คือถ้าเป็น Coffee lover น่าจะชอบเพราะว่าเข้มข้นเลยล่ะ
ครับ
คือนอกจากจะมีอันนี้นะคะ cold brew ซึ่งเราทานเหมือนกันแล้วค่ะ
ครับ
มีอีกหนึ่งเมนูค่ะสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบทานกาแฟดำนะคะ ก็คือเมนูนี้ค่ะ
อืม
ดอยช้างน้ำผึ้งดอกกาแฟ ก็คือเขาจะเป็นเมล็ดกาแฟใช่ไหมคะแล้วก็จะใส่น้ำผึ้งโดยผึ้งเนี่ยค่ะเขาจะเลี้ยงอยู่ในคล้ายๆกับไร่กาแฟ เขาก็จะผึ้งที่ทานกาแฟ
อ๋อ
อืม
เป็นไงครับ น้ำผึ้งที่ได้จากดอกกาแฟ
เขาก็จะ อร่อยนะคือมันจะหอมค่ะแล้วก็เขาจะชิมไหมอะจะหวานมัน
ขออนุญาตชิมครับ
แล้วก็จะเหมือนแบบ มีความหวานของน้ำผึ้งด้วย นะ
<coughs> เป็นกาแฟที่ค่อนข้างออกรสหวาน ถ้าใครแบบชอบกาแฟที่มีรสหวานนิดนึงนี้ก็
ค่ะ หวานมันนะข้นๆด้วย
ครับก็น่าจะชอบ
ค่ะนี่ค่ะ
นอกจากกาแฟแล้ว butter cake ครับเค้กที่นี่คือวัตถุดิบสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย
ค่ะ โอ
ใช่แล้วก็มาผลิตที่นี่แล้วที่สำคัญถ้าใครอยากทานเค้กแบบนี้คือมีที่นี่ที่เดียวหรือไม่ก็อีกที่หนึ่งเลยญี่ปุ่นเลยครับ
้ จริงเหรอ
จริงครับ
มาคุยกับเฟิร์นเรื่องผลงานบ้างดีกว่าค่ะว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้าง
ครับ รอ on air เรื่องรักข้ามเส้นอยู่
อ๋อ
ครับเล่นอันนี้เล่นกับน้องฝนครับ
คำถามที่ถูกถามบ่อยที่สุดในชีวิตคืออะไร
หนีไม่พ้นครับเรื่องความสูงครับทุกคนที่เจอผมก็จะถามว่าน้องเฟิร์สสูงเท่าไหร่ครับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคำถามแรกของจอยเลยบอกได้ว่าสูงเท่าไหร่
สูงเท่าไหร่189 เซน
คือต้องบอกว่าเป็นปัญหาสำหรับนางเอกที่เล่นด้วย
ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงชอบใส่ส้นสูงใช่ไหมครับ
ก็เลยไม่ใช่ปัญหาของเรา
ใช่ก็กลายเป็นข้อดีว่าใครที่เล่นกับผมเนี่ยจะได้ใส่ส้นสูงเห็นไหมครับ
โอ้
ไม่มีปัญหาเลย
วันนี้เฟิร์สชอบเมนูไหนที่สุด
ผม ขอเลือกอันนี้ละกัน
อ๋อ cold brew นะคะ
โคบิลเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบกาแฟดำ
ถ้าอย่างนั้นให้คุณผู้ชมโหวตคุณผู้ชมคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากนะคะ
ครับ
2สายแรกค่ะที่โหวตให้กับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะจะได้ gift voucher มูลค่า500 บาทมาทานที่ร้านนี้ฟรีค่ะแล้วก็5สายต่อไปนะคะจะได้เป็นสมาชิกหนังสือ
ว้าว
At Kitchen ฟรี1ปีเต็มค่ะ
พิเศษสำหรับแฟนๆรายการเปรี้ยวปากถ้าใครมาที่ร้านดอยช้างแห่งนี้
ค่ะ
แล้วก็มาเช็คอินแล้วบอกว่ามาจากรายการเปรี้ยวปากรับไปเลยครับส่วนลด 10%
ก็สามารถที่จะมาทานกาแฟอร่อยๆของคนไทยนะคะที่ได้รับรางวัลระดับโลกนะคะในบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้นะคะก็มาได้ค่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเฟิร์นมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ที่พาเรามากินมาเที่ยวสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับเปรี้ยวปากเช็คอินค่ะเช็คเรื่องกินอินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอินครับ
กับเปรี้ยวปากเช็คอินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าจอยเต๋อชวนหนุ่มหล่อชอนจินดาโชติมาโต้คลื่นสุดมันที่ใจกลางกรุง ปิดท้ายกับของหวานในบรรยากาศสดใสสนุกสนานแน่นอนพลาดไม่ได้ค่ะ